Hello everyone. It's nice to see you again. โอเคค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ดีใจที่ได้พบปะพูดคุยกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เรียนอยู่เรื่องเดิมนะคะ ก็คือ compare the flowers นะคะ โอเคค่ะ Our lesson today is about the flower. เรามาทบทวนคำศัพท์กัน บทเรียนนี้เราก็มาเรียนเกี่ยวกับ flowers อีกเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนลองฝึกออกเสียงกันนะคะ คำแรกนะ คำแรก orchid orchids sunflowers roses คำนี้นะคะ roses ดอกกุหลาบนะ jasmines jasmines gerberas gerberas นะดอกเจอบิรานะคะ นักเรียนออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ orchids หมายถึงดอกกล้วยไม้นะคะ sunflowers ดอกทานตะวัน roses ดอกกุหลาบ jasmines ดอกอะไรคะ ดอกมะลิ gerberas ดอกเจอบิรานะคะโอเค อันนี้คือดอกอะไรคะ ดอกดาวเรืองนะ ภาษาอังกฤษจะเป็น marigolds marigolds นะคะ อันนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ hibiscus hibiscus ดอกชบา lily นะคะ lily ดอกลิลลี่นะคะ tulips tulips ดอกทิวลิป lotuses lotuses ดอกบัวนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ออกเสียงกันถูกไหมคะ จำคำศัพท์ได้หรือเปล่า นักเรียนจะมาเรียนชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็คงจะจำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ขยันท่องนะคะ โอเค ออกเสียงพร้อมกันอีกเที่ยวหนึ่งนะคะคำแรกคำนี้ค่ะ ออกเสียงว่า Marigolds Marigolds นะคะคำนี้ค่ะ Hibiscus Hibiscus ดอกชบานะคะต่อไป Lilies Lilies ดอกลิลลี่ Tulips Tulips ดอกทิวลิปนะคะ Lotuses Lotuses ก็คือดอกบัวนะคะ อันนี้จะเป็นคำนามพหูพจน์นะคะ คำศัพท์จะเติม s ท้ายคำแสดงว่ามีดอกไม้หลายดอกนะคะ ไม่ใช่ดอกเดียว จริงๆแล้วนี่ฐานศัพท์นะจะไม่มี s นะคะ โอเค เมื่อเรียนศัพท์จบไปแล้วเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับดอกไม้เนี่ยนะคะสองชั่วโมงกับชั่วโมงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเรามาทดสอบความรู้กัน ความจำกันว่าสามารถพอที่จะจำคำศัพท์ได้ไหมนะคะโอเค look at the picture. There are flowers. มีดอกไม้นะคะเยอะแยะเลย มีดอกอะไรบ้างนะคะเรามาทายกันดีกว่าดอกไม้ดอกที่หนึ่งเนี่ยคือดอกเนี้ยเขาเรียกว่าดอกอะไรคะอืมดอกอะไรเอ่ยครูมีมาให้เนี่ยทั้งหมดดูเจ็ดคำคำที่หนึ่งนะคะ tulips สอง lily สาม lotuses สี่ hibiscus ห้า marigolds หก sunflowers เจ็ด orchids orchids คำไหนตรงกับภาพไหนโอเค picture one ดอกอะไรคะอ้าวติ๊กตอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าวโยงเลยค่ะนักเรียนโยงเลยคำไหนเอ่ยเฉลยค่ะคำที่สองอันนี้ก็คือดอก lilies อ่าต่อไปค่ะดอกนี้ดอกนี้คือดอกอะไรคะโยงเลยค่ะโยงโยงไปหาคำศัพท์ดอกที่ หนึ่งนะคะเรียกว่าดอก tulips tulips ต่อไป ภาพนี้ค่ะเป็นภาพดอกบัวนะคะ ดอกบัวภาพที่สามตรงกับคำที่ สามนะคะ lotuses lotuses นะคะต่อไปภาพที่สี่ค่ะภาพดอกชบา ดอกชบาตรงกับคำไหนคะจะเหลืออยู่สี่ ห้า หก เจ็ดนะในสี่คำนี้เลือกเอา อ้าวคิดได้หรือยัง เฉลยนะคะครูจะเฉลยนะ คำที่สี่นะคะ Hibiscus คือดอกชบา ต่อไปในสามภาพนี้จะให้นักเรียนเลือกนะคะให้ถูก เอาดอกอะไรก่อนดีคะเอาดอกดาวเรืองเนาะ ดอกดาวเรืองนะคะดอกดาวเรืองจะเป็นเจ็ด ห้า หก ดอกที่เท่าไหร่คะ ดอกที่อ่ะคำที่ห้า marigolds marigolds นะคะดอกดาวเรืองนะต่อไป อันนี้คือดอกอะไรคะ หกกับเจ็ดเนี่ยสลับกัน เป็นดอก ออคิส ดอกกล้วยไม้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำที่หกก็จะต้องเป็นดอกดาวเรืองคือ sunflowers นะคะเป็นยังไงถูกหมดไหมคะนักเรียน โอเคค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกกันดีกว่านะคะ Worksheet นะคะ worksheet ก็คือใบงาน ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องตามภาพด้วยนะคะ ให้เติมตัวอักษรน่ะที่มันขาดหายไป นะคะ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้วนะคะมีทั้งหมดอยู่กี่ภาพกัน มีทั้งหมด เก้านะคะให้เติมให้ถูกต้องหาตัวอักษรมาถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ เติมตัวอักษรลงไปให้เป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์แล้วก็ส่งคุณครูนะคะโอเคนะคะ See you next time.